โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอาจารย์
ที่นี่ก็เป็นแค่เมืองเมืองนึงอะนะ
เมืองนึงอย่างนั้นเหรออาจารย์ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ้าวนั่นปักเป้านี่ ว่าแต่ทำไมมาแบบเงียบๆอย่างนั้นล่ะ
อ๋อ ตอนนี้ฟูงิความจำเสื่อมน่ะ อาจจะไม่พูดกับใครสักเท่าไหร่ เพราะกลัวอยู่ สงสัยเหรอว่าคนนี้คือใคร คนนี้ชื่อคาริส เป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันกับฟูงิ แต่อยู่บ้านดินน่ะนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองผมพอเข้าใจละ ว่าแต่ทำไมต้องมาฝึกที่นี่ล่ะครับอาจารย์
ก็ที่นี่จะเป็นสถานที่ที่เราจะใช้ฝึกพลังน่ะ ว่าแต่คาริสจะฝึกพลังแนวไหนล่ะ เช่นเด่นในด้านอะไร
แน่นอนครับว่าต้องเด่นในด้านการโจมตีอยู่แล้วล่ะอาจารย์
ถ้าเป็นด้านการโจมตี วิธีฝึกพลังโจมตีมันฝึกได้ไม่ยากหรอก แต่แค่ว่าตัวคาริสเองจะมีความกล้าพอหรือเปล่าน่ะ ที่จะทำมัน
หาความกล้าเหรอ ความกล้าผมมีอยู่แล้วนะอาจารย์ ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วยล่ะว่าต้องมีความกล้าน่ะ
ก็ถ้าหากตัวคาริสไม่มีความกล้าพอที่จะทำมันแล้วก็ ตัวคาริสเองก็อาจจะไม่มีโอกาสฝึกใช้พลังอีกเลยก็ได้ แต่ถ้าคาริสตัดสินใจที่จะอยากเรียนรู้ต่อแล้วก็ มันก็ต้องมีการทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าตัวคาริสเองนั้นพร้อมที่จะฝึกพลังจากอาจารย์แล้วไงล่ะ
ทดสอบอย่างนั้นเหรออาจารย์ ว่ามาเลยสิอยากให้ผมทดสอบแบบไหน เพราะว่าคาริสอาร์ดาหาผู้นี้มีความฝันยังไงล่ะ อยู่ๆก็มีตัวอักษรมาจากไหนก็ไม่รู้
แต่การทดสอบนี้มันมีการเสียสละนะ คาริสแน่ใจใช่ไหมว่าจะยอมรับบททดสอบนี้จริงๆ เพราะบททดสอบนี้ถึงขั้นเสียสละชีวิตของผู้คนเลยนะ
ก็แค่การศึกษาเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ ขอแค่อาจารย์ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกผอก็พอแล้ว
ก็นึกว่าจะมีคิดหนักกว่านี้ซะอีก แต่ก็ดีนะ เดี๋ยวนี้จะได้ทำแบบทดสอบง่ายขึ้น ส่วนเรื่องผอ อาจารย์ไม่บอกหรอกนะ เชื่อใจผมได้ เอาล่ะ พร้อมที่จะทดสอบหรือยัง
ผมพร้อมอยู่แล้วล่ะครับผม งั้นไปกันเลย โอเคอาจารย์ผมพร้อมที่จะรับภารกิจแล้วครับผม ว่ามาเลย
เห็นบ้านหลังนั้นไหม พวกเขากำลังมีความสุขกำลังยิ้มกันแบบครอบครัวที่ดูอบอุ่นมากๆเลยล่ะ เพราะงั้นภารกิจของคาริสก็คือไปทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยกซะ
โอเครับทราบครับ ฉันถามจริงนี่ที่พวกแกไม่คิดจะปิดประตูหรือล็อกประตูกันบ้างหรือไงพวกบ้านี่ เอาล่ะไหนขอเช็คหน่อยสิ โอเค ในตู้นี้มีมีดอยู่ ส่วนจำนวนคนก็มีทั้งหมดสี่คน รู้สึกว่าน่าจะหมู่กว่าที่คิดแฮะ ต่อไปถ้าเราจะเข้าไปฆ่าเราก็ต้องคิดก่อนว่าจะทำไง โบเช่เลย จากจมูกก็น่าจะรู้แล้วว่าตรงห้องนี้จะเป็นห้องอะไรอะโอเค ฉันเดาถูกจริงด้วยแฮะ ต่อไปก็ไหนดูซิที่ปิดไฟอ่านี่ไงล่ะ โย เน่เน่พวกแกจะก้มหน้ากันทำไมทำไมไม่เงยหน้าขึ้นมาและมีความสุขแบบเมื่อกี้ล่ะ ฉันก็แค่อยากจะร่วมวงเองไม่ได้เหรอ เน่เน่เจ้าตัวน้อย เงยหน้าขึ้นมาสิ อย่าได้ก้มหน้าเลย ถือว่าเธอได้รับสิทธิพิเศษในการดูโชว์ของฉันนะ งั้นจับตาดูให้ดีแล้วกันนะเจ้าตัวน้อย อ้าว ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ อย่าลืมสิว่ามีคุณแม่ด้วยนะ เป็นไงล่ะเจ้าหนูน้อย นี่แหละโชว์ของฉันล่ะนะ อ๋อจริงสิยังเหลืออีกคนนี่นะเออถึงเธอใส่หน้าพี่เธอก็ไม่รอดหรอกนะ เป็นอะไรไปล่ะ นี่นี่คือการแสดงนะ ช่วยยิ้มแย้มหน่อยสิ อย่าทำหน้าแบบนั้นได้ไหมเพราะมันยังไม่จบหรอกนะ เฮ้ยใครจะไปนึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้แน่เนี่ยคนในบ้านนี้เนี่ย อืม เสื้อฉันก็เลอะเลือดตอนนี้ต้องหาเสื้อมา โอ้ นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว อืม โอเค ภารกิจเสร็จสิ้น ต่อไปก็แค่ออกไปบอกอาจารย์สินะ อืม โอเคไปดีกว่า ไม่มีอะไรแล้ว
คุณพ่อ คุณแม่ พี่จ๋า <laughs>
หวังว่าภารกิจต่อไปน่าจะได้กินอีกนะ รู้สึกว่าไม่ได้กินเนื้อมนุษย์นานแล้วนะเนี่ย อืม
อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ ผมทำตามที่สั่งเรียบร้อยแล้ว
โอเค ทำดีมาก งั้นพวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ เพราะที่นี่ก็เหมือนจะไม่มีสิ่งที่อาจารย์กำลังตามหาอยู่ งั้นคาริสเดินทางไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะตามไปทีหลัง
รับทราบครับผมงั้นผมไปละ วี
ฉันขอให้กรรมตามสนองแก